สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนาย <coughs> สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ดวงคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายในปี สองห้าหกหก นะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Sun ใบที่สองได้ไพ่หกดาบ ใบที่สามได้ไพ่อัศวินไม้ อัศวินดาบ ใบที่สี่ได้ไพ่ห้าไม้ ใบที่ห้าได้ไพ่ห้าถ้วย ใบที่หกได้ไพ่เฮอร์มิตนะคะ ไพ่พระฤาษี ใบที่เจ็ด ได้ไพ่ Judgment ใบที่แปด ได้ไพ่ The Moon ใบที่เก้า ได้ไพ่หกไม้ หกไม้เท้านะคะ ใบที่สิบ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ว้าว ไพ่สวย ไพ่สวยนะคะ ไพ่สวยเลยค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะค่ะ การงานในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับชาวปีเถาะหรือคนที่เกิดปีเถาะนะ ช่วงครึ่งปีแรกหนึ่งเลยนะคะ งานคุณจะได้โอกาสที่ดีเข้ามาในเรื่องงานนะคะ สอง การงานคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องการปรับเปลี่ยน มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ แล้วก็นะคะ การงาน การทำงานเป็นทีม เป็นกลุ่มนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าทำงานอาจจะ แรกๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าขากันนะ แต่พอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เริ่มมีการเรียนรู้กันและกัน และงานคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เพราะมีไพ่หกไม้เท้าและไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ปิดท้ายนะคะ เพียงแค่ว่าช่วงแรกนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงที่คุณจะเหนื่อยหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกๆ การโยกย้ายครั้งแรกๆเนี่ย มันค่อนข้างจะวุ่นวาย หรือนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้ อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ อาจจะที่ทำงานใหม่ทีมงานใหม่เนาะ ก็เลยอาจจะทำงานแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีปัญหา แต่ไม่ใช่ปัญหารุนแรงนะ ถ้าจะเป็นปัญหาก็คือปัญหาจากการทำงานร่วมกันนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆท้อๆได้นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย นะคะ อยากจะบอกว่าให้คุณค่อยๆอดทนไป เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าปลายปีแล้วเนี่ยการงานคุณจะมีความสำเร็จนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ รวมทั้งคุณจะได้นะคะ ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในช่วงของปลายปีนะ ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาช่วงปลายปีหกหกนี้นะค่ะ อ่า คราวนี้ถ้ามาในเรื่องของความรัก นะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ คนที่โสดอยู่ในช่วงนะคะ ปลายปีคุณถึงจะมีคนเข้ามานะคะ ปลายปีจะมีคนเข้ามานะคะ จะมีเข้ามา มีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณ จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจกับคุณ ในขณะที่คุณ ต้องบอกว่าในขณะที่เข้ามาในขณะที่คุณไม่ได้คาดหวังแล้วอะไม่ได้คิดที่จะมีแล้วอะเนาะแต่นะคะก็จะมีการเข้ามาเหนือความคาดหมายนะแล้วคนที่เข้ามาคนนี้ก็เหมือนกับว่าเขานะคะเขาอาจจะแบบเล็งคุณไว้นานแล้วแหละเนาะแต่ยังไม่ได้จังหวะหรือที่ผ่านมาคุณอาจจะมีใครอยู่ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถแสดงตัวได้หรือไม่สามารถเข้ามาเปิดเผยความรู้สึกให้กับคุณรับรู้ได้นะคะแต่พอเขารู้ว่าคุณโสดปุ๊บเนี่ยเนาะเขาก็นะคะจะเข้ามาแสดงตัวแสดงความสนใจมอบความรู้สึกนะคะหรือบอกเรื่องราวความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณได้รับรู้นะคะ <coughs> ความรักที่ผ่านมาของเอ่อ คนปีเถาะบางท่านนะคะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลากันไปซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเศร้ามากนะคะรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจนะค่ะทำให้แบบว่าไม่ไม่คิดอยากจะมีใครแล้วเนาะอย่างที่บอกว่าความรักของคุณครั้งใหม่จะเข้ามาในขณะที่คุณไม่ได้คิดที่จะมีใครอีกแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีคนเข้ามานะคะแต่คนนี้เข้ามาแล้วถามว่าจะใช่ไม่ใช่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับดวงพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะส่วนในเรื่องของการงานพอเข้าปลายปีไปแล้วนะคุณจะมีความสำเร็จนะค่ะ อ่าแล้วก็นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งปีแรกรายจ่ายคุณค่อนข้างเยอะมากรายจ่ายหนักมากนะเงินเข้ามาแล้วมันพร้อมที่จะไหลออกไปทันทีหรือเขาเรียกว่ารายจ่ายมันรออยู่เนาะพอได้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีเรื่องจะต้องจ่ายออกไปทันทีนะคะ ถ้าสำหรับใครที่คิดจะปิดหนี้นะคะคิดจะปิดหนี้คิดจะเคลียร์หนี้ในปีนี้คุณจะทำได้สำเร็จนะคะปีนี้คุณจะทำได้สำเร็จค่ะ อันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับชาวปีเถาะนะคะเดี๋ยวเรามาถามว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอก คนปีเถาะบ้าง ได้ไพ่สี่ดาบ ไพ่ของการหยุดพักไพ่ของการหยุดนิ่งแต่เป็นการหยุดพักหยุดนิ่งแค่ชั่วคราวนะ แล้วก็ได้ไพ่เดอะฟูลนะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญ ได้ไพ่คิงถ้วย แล้วก็ได้ไพ่สิบเหรียญไพ่สวยมาก อย่างที่บอกไปเลยนะ จากพื้นดวงไพ่พื้นดวงสิบใบของคุณนะ ที่บอกไปว่าช่วงต้นปีนะคะ ช่วงกลางครึ่งปีแรกเลยแหละนะ ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงครึ่งปีที่คุณค่อนข้างมีความเหนื่อยล้า มีความสับสนนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีในเรื่องของความท้อใจ ความทุกข์ใจเกิดขึ้นนะคะ แต่พอเข้าช่วงปลายปีแล้วเนี่ยบอกเลยว่าปังมากนะคะ ปังมากเลยนะค่ะ ทั้งในเรื่องการงานทั้งในเรื่องของการเงิน และจะเป็นในเรื่องของความรักก็จะมีคนเข้ามานะคะ อดีตที่ผิดหวังของคุณก็ถือว่าอันไหนที่ไม่ใช่ก็คือจบกันไปนะ เดี๋ยวคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ